หลับไม่ตื่นก็ตายฟื้นไม่มีก็ตายหนีไม่พ้นก็ตาย แต่พอเราได้มา ฟังพระแสดงธรรมนะคะเราก็รู้สึกว่า มีความหมายอย่างมากมายนะคะไปไม่กลับก็คือการเวลาที่ผ่านไปไม่มีวันหวนกลับอดีตที่ผ่านมาก็ จะหวนกลับขึ้นมาไม่ได้นะคะคือการเวลาเราก็ได้สร้างแต่คุณงามความดีทำดีดีมีติดตัวทำชั่วความชั่วนั้นก็จะติดตามส่งผลให้เป็นทุกข์นะคะ ค่ะ ฟื้นไม่มีนะคะ ฟื้นไม่มีก็คือสังขารของเรานะคะจากเด็กนะคะเกิดเป็น ผู้ใหญ่ชรา การเวลาก็จะล่วงโรยไปสู่วัยชราสุดท้ายเราก็ตายคือความตายนะคะคือสังขารล่วงโรยไปคือความตายเพราะ นักปฏิบัติธรรมก็จะไม่กลัวความตายนะคะเพราะเขาได้ ปฏิบัติธรรมและก็ได้ทำใจไว้ค่ะความตายเป็นสุขอย่างยิ่งนะคะ จะหนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลกพอย้ายโยกหลบลี้หนีพ้นได้แต่หนีหนึ่งซึ่งมีชื่อคือหนีตายหนีไม่ได้ใครไม่พ้นสักคนเดียวนะคะ ค่ะ ค่ะคุณพ่อคุณแม่ขอเชิญนะคะวันนี้เป็น